อัปเดตเนาะประจำเดือนสิงหาคมครั้งที่ 2 กันค่ะ
ครั้งที่ 2
ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่ามีแต่ฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันใหญ่ๆ บึ้มๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
วันนี้เอามาฝากทุกท่านกัน
ค่ะถึง 6 ฟีเจอร์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังให้ดีนะ เพราะว่าเป็นฟีเจอร์ที่ทุกๆคนเนี่ยต้องการแล้วก็ขอกันมาค่อนข้างเยอะมากนะคะ
อืม ค่ะ รอคอยกันมาเนิ่นนานแล้วนะคะวันนี้ทางทีมได้พัฒนาเนาะแล้วก็นำขึ้นให้ใช้งานการบนระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
ผ่านไปเมื่อวานตอนเย็นเนาะเขาทำงานยังไงแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ
ค่ะ ใช่ ฟีเจอร์แรกนะคะ ก็คือจะอยู่ในส่วนของเมนูสินค้าเนาะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะนิดนึง
จ้า
นิดนึงนะโอเค เราไปเริ่มที่ในส่วนของเมนู
ค่ะ
หมวดหมู่สินค้านะคะเมนูนี้เพิ่มขึ้นมาใหม่นะคะ
ค่ะ อ่า
ก็คือหมวดหมู่เนาะร้านค้าสามารถทำการสร้างหมวดหมู่สินค้าไว้บนระบบ Gosell ได้แล้วนะคะ ก็คือการทำให้สินค้าเนี่ยอยู่เป็นระบบระเบียบเนาะก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถจัดการได้ง่ายเนาะบน Gosell ของเราสามารถสร้างนะคะหมวดหมู่หลักแล้วก็หมวดหมู่ย่อยได้ถึง 5 เลเวลด้วยกัน
อืม
ก็คือหลัก 1 และอีก 4 คือย่อยนะคะอย่างแรกเลยมาสร้างหมวดหมู่กันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเค วันนี้นะคะเราได้มีการสร้างตัวหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์เสริมความงามไว้ เดี๋ยวเรามาเพิ่มหมวดหมู่ย่อยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาดีกว่าเราเอาหลักก่อน
หลักเลย
เราเอาหลักก่อนเลย
เริ่มตั้งแต่แรกเลย
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่คลิกสร้างหมวดหมู่นะคะโอเคจากนั้นให้ร้านค้าระบุนะคะชื่อหมวดหมู่เนาะตรงนี้จะใส่เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือตัวเลขก็ได้นะคะ
ค่ะ อืม
โอเคแล้วก็ระบุเข้าไปได้เลย อย่างเช่น
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเนาะสมมติร้านไหนขายเครื่องสำอางแล้วมีหลากหลายประเภทก็เลือกเป็นเครื่องสำอางหรือว่าร้านขายเสื้อผ้าก็อาจจะเลือกเป็นเสื้อหรือกางเกงอาจจะมีเสื้อกล้ามเสื้อแขนกุดเสื้ออะไรที่เป็นซับเข้าไปด้านในเนาะก็มาเลือกตั้งหมวดหมู่หลักก่อนนะคะเพื่อเป็นหัวเขานะคะเดี๋ยวเราจะไปถึงวิธีการสร้างหมวดหมู่ย่อยด้านในอีกรอบหนึ่งกันค่ะ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยเนาะเก๋สร้างเป็นครีมบำรุง
อืม
เนาะเดี๋ยวเราก็จะมีย่อยบำรุงหน้า บำรุงผิวเนาะเดี๋ยวเราไปเพิ่ม หมวดหมู่หลักก่อนนะคะก็คือครีมบำรุงเนาะเรากลับมาที่ฟีเจอร์ของเรานะ
ขอปรับ ค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ส่วนแรกเนาะก็จะเป็นเพิ่มชื่อหมวดหมู่นะคะแล้วก็ระบุรูปภาพนะคะตรงนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้แล้วก็รายละเอียดเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึก
ค่ะ อืม
คราวนี้เราก็จะเป็นการเพิ่มหมวดหลักแหละ
ค่ะ
หมวดหมู่หลักของเราได้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะไปเพิ่มหมวดหมู่ย่อยนะคะในครีมบำรุงครีมบำรุงของเราก็จะมีครีมบำรุงผิว
อืม ค่ะ อืม
เนาะครีมบำรุงผิวหน้า
อืม
ก็ว่าไปนะคะเราก็มาทำการเพิ่มค่ะวิธีการเพิ่มนะคะหมวดหมู่ย่อยเนาะไปที่สร้างหมวดหมู่เหมือนกันนะคะจากนั้นเราจะเพิ่มหมวดหมู่ย่อยของ
ค่ะ ครีมบำรุง
ครีมบำรุงเราก็ติ๊กเลือกครีมบำรุงค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราก็มาระบุเป็นชื่อหมวดหมู่นะคะ
ก็คืออันนี้คือชื่อหมวดหมู่ย่อยของครีมบำรุง
ใช่บำรุงผิวหน้าแล้วก็ทำการระบุชื่อหมวดหมู่ย่อยนะคะรูปภาพแล้วก็รายละเอียดเนาะเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ
อืม ปึ๊บ
คราวนี้เขาจะแสดงขึ้นมาให้เป็นครีมบำรุงแล้วก็ย่อยต่อมาคือบำรุงผิวหน้า
ค่ะ แล้วก็ อืม
บำรุงผิวหน้ามีอะไรบ้างเราจะไปเพิ่มเข้าไปอีก
ค่ะ
เนาะเราก็ทำการ
มีอะไรไอครีม
ใช่ไอครีมเซรั่มเนาะได้หมดเลยเนาะแล้วก็ไปทำการคลิกสร้างหมวดหมู่นะคะคราวนี้เราจะเพิ่มย่อยเข้าไปอีก
อืม ค่ะ อืม
เนาะครีมบำรุงคลิกเลือกครีมบำรุงค่ะตรง dropdown ตรงนี้ได้เลยแล้วก็เลือกบำรุงผิวหน้า
ค่ะ
คราวนี้ก็เพิ่มย่อยเข้าไปอีกคือ
ไอครีมก็ได้
eye cream เอาเซรั่มดีกว่าง่ายดี
อ่ะโอเค
น้องเซรั่มอ่ะ เซรั่มหน้าใส
ใส่จริงเปล่า
หน้าใสใสใส
<laughs> ใส่ใส
ใสยศาสตร์ โอเคนะคะเราก็เพิ่มรูปภาพแล้วก็รายละเอียดได้เพิ่มเติมเช่นกันนะคะแล้วก็กดปุ่มบันทึกเลย
ค่ะ
เนาะคราวนี้ก็จะแสดงเป็นเมนูย่อยเข้ามาอีก
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราต้องการเพิ่มย่อยไปอีกเนาะเราก็ทำการคลิก
อืม
สร้างหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ทำการติ๊กเลือกเนาะ
อืม
อย่างเช่นเราเป็นครีมบำรุง
ค่ะ
แล้วก็เลือกเป็นครีมบำรุงแล้วก็คลิกปุ่ม dropdown นะคะ
เหมือนเดิม
ใช่เหมือนเดิม
สร้างต่อไปเรื่อยๆเนาะตามหมวดหมู่ย่อยที่เราต้องการเพิ่มนั่นเอง
โอเคแล้วก็บำรุงผิวนะคราวนี้เราก็เลือกเป็นเซรั่มเข้าไป
ค่ะ อ่าอาจจะเป็นเซรั่มอะไร
คราวนี้เขาก็จะเป็นทอดๆแล้วเห็นไหมคะเป็นครีมบำรุง
ค่ะ บำรุงผิวหน้าเซรั่ม
ผิวหน้า เซรั่มหน้าใสเซรั่มหน้าใสมีกลางวันกลางคืนแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลย
ค่ะ อืม เพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆเนาะ
เนาะ ใช่
ตามประเภทสินค้าของร้านค้า
ก็คืออย่าลืมนะคะเลือกหมวดหมู่หลักก่อนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างหมวดหมู่
ค่ะ
หลักแล้วก็ย่อยเนาะตามลำดับซึ่งมีถึง5เลเวล
ใช่ ใช่
นะคะอ่ะ
นะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงเนาะที่เมนูสินค้านะคะที่เมนูสินค้าใช้ไม่ได้อันนี้เนาะเราก็มาทำการเลือกหมวดหมู่สินค้ากันค่ะ
ค่ะ
เนาะเราก็ไปที่แก้ไขเนาะเรา แก้ไขเป็นสินค้าเดิมนะคะจากนั้นเราก็ทำการเลือกหมวดหมู่ได้ อย่างเช่นเราเพิ่มหมวดหมู่นี้เป็นตัวเซรั่มเนาะ
ค่ะ
เซรั่มหน้าใส นะคะแล้วก็กดบันทึกได้เลย
ง่ายๆนะหลังจากเพิ่มหมวดหมู่แล้วก็มาเพิ่มหมวดหมู่ให้สินค้า
ง่ายๆ ใช่
นะคะหรือว่า
แล้วก็ที่เมนูสินค้าเรามีแท็บคอลัมน์หมวดหมู่ขึ้นมาให้นะคะแล้วที่สำคัญถ้าเกิดตอนที่เพิ่มสินค้าล่ะเนาะก็คลิกเพิ่มสินค้าตามปกติแล้วก็มีให้ทำการเลือกหมวดหมู่เลยนะคะ
อืม เพิ่มขึ้นมา ค่ะ ก็คือไม่ถ้าเกิดว่าสร้างไปแล้วไม่เป็นไรสามารถเข้าไปแก้ไขแล้วก็เพิ่มหมวดหมู่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าสร้างใหม่ก็เลือกหมวดหมู่ได้เลยตั้งแต่ตอนสร้างนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วไม่ได้เลือกแค่ตัวเดียวนะ
อืม
เลือกทั้งหมดได้เลย
อืมก็คือเลือกยันด้านในได้หมวดหมู่ย่อยได้
เอง ใช่ ก็คือเลือกมากกว่า1หมวดหมู่ก็ได้
ค่ะ อืม
เนาะอย่างเช่น
ก็คือ1 SKU สามารถอยู่ได้หลายหมวดหมู่นะคะไม่ใช่
ใช่ พี่เมย์เนี่ยอยู่ได้หลายหมวดหมู่เลยทั้งครีม
อ่า อยู่ได้ทุกกลุ่ม
<laughs> นะเนาะเราก็สามารถเลือกได้หลายหมวดหมู่นะคะโอเคหรือจะเลือกทั้งหมดก็ได้นะง่ายดีคราวนี้จากที่เรียบร้อยเป็นไม่มีความเป็นระเบียบเลย
ค่ะ ได้เหรอ ก็คือเละ
<laughs> เละเหมือนเดิมนะคะ
โอเคเนาะฟังก์ชันแรกเรียกได้ว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัว
ค่ะ
Category หรือว่าหมวดหมู่สินค้าของเรา
อืม
นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันนะคะซึ่งฟังก์ชันนี้นะคะลูกค้าหลายท่านเนาะสอบถามเข้ามากันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีไหมคะเมื่อไหร่จะมาคะจะทำได้ไหมคะ
อืม ค่ะ
วันนี้นะคะเรามีฟังก์ชันแจ้งเตือนนะการคีย์ออเดอร์ซ้ำนะคะแล้วก็ยังสามารถกำหนดช่วงระยะเวลาในการแจ้งเตือนได้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม อือหือ ค่ะ
เนาะลำดับแรกเลยหากต้องการให้ระบบเราเนี่ยแจ้งเตือนเมื่อคีย์คำสั่งซื้อเนาะต้องไปทำการตั้งค่าก่อนนะคะไปที่เมนูตั้งค่าค่ะแล้วก็เลือกหัวข้อการซื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ และการขายโอ้ยการขายหาย
แล้วก็การขาย การซื้อแล้วก็การขายนะคะแล้วก็ไปที่หัวข้อการจัดการคำสั่งซื้อค่ะนี่เขาจะเพิ่มนะคะตัวเมนูการตรวจสอบคำสั่งซื้อซ้ำขึ้นมา
ค่ะ อืม
ให้ร้านค้าเนี่ยเปิดสถานะเป็นสีเขียวได้เลย
ค่ะ
นะแล้วก็จะเห็นว่าสามารถตั้งค่าวันได้ด้วยนะคะซึ่งเราจะมีให้กำหนด1วัน 7วันแล้วก็15 วันตามต้องการเลยนะคะ
อืม 7 วัน 15 วัน เอาไปใช้แค่นี้ก่อนนะคะวันอื่นๆจำนวนวันอื่นๆรอก่อนนะ
รอก่อนนะอันนี้เรียกได้ว่าสำรวจกันมาแล้วแหละว่าส่วนใหญ่เนาะอยากจะให้แจ้งเตือน1วัน7วันแล้วก็15วัน
<laughs> ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นั่นเองเป็นการเก็บ feedback มานะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกได้เลยนะสมมติเป็น1วันก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองคีย์คำสั่งซื้อดูว่าถ้าเกิดคีย์ซ้ำเนี่ยเขาจะแจ้งเตือนให้ไหมและแจ้งยังไงนะเดี๋ยววันนี้เรายกตัวอย่างให้2กรณีเนาะเดี๋ยวกรณีแรก
1 วัน อืม ค่ะ ค่ะ
จำเบอร์
โอเคใช่จำเบอร์ก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราจะคีย์ออเดอร์ที่มันซ้ำกับออเดอร์ก่อนหน้านะคะคลิกเพิ่มคำสั่งซื้อได้เลยนะในกรณีแรกเป็นการค้นหาจากข้อมูลลูกค้าเก่า
ค่ะ
อาจจะค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ
อืมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็คลิกเลือก
ปึ๊บแล้วก็ระบุข้อมูลภายในคำสั่งซื้อให้ครบถ้วนนะคะ
โอเค
ก็
ตอนนี้เป็น COD ละกัน
ได้แล้วก็ใส่สินค้าเนาะระบุราคาส่วนลดอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ซึ่งการตรวจสอบออเดอร์ซ้ำของเราเนี่ยจะทำการตรวจสอบจากหมายเลขโทรศัพท์เนาะถ้าเกิดว่าเขาตรวจเจอว่าหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยซ้ำกับออเดอร์ก่อนหน้านะคะก็จะมีการแจ้งเตือนให้ตามระยะเวลาที่ทางร้านค้าเนี่ยตั้งค่าไว้ตอนต้นให้นั่นเอง
อืม ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต
เนาะ
save ไว้ก่อนนะว่า เขาเพิ่มไปแล้วเนี่ยจะแจ้งเตือนไหมเนาะ โอเคอย่างเช่นตอนนี้เกตคีย์ออเดอร์เมื่อสักครู่นี้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่เมย์ไปขายได้อีกเพจนึงใช่ไหม
ขายมาอีกเพจหนึ่งลูกค้าอาจจะแบบเห็นหลายเพจก็ทักทุกเพจเลยแล้วมีแอดมินหลายคนเนาะคนนี้ก็ไม่รู้ว่าคนนั้นคีย์ไปแล้วนะ
อ่า อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราทดลองค้นหาข้อมูลจากเบอร์โทรศัพท์ก่อนอันนี้เป็นกรณีแรกนะคะ
โอเค
ค้นหาจากเบอร์โทรเดิม
ช่วยหนูด้วย
เมาเนี่ยไม่รักเราเลย
จริง อยู่ๆก็เป็น โอเค อ่ะ ปุ๊บ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เราก็เลือกข้อมูลตามปกติเนาะ
อ่ะ ค่ะ
ข้อมูลในคำสั่งซื้อ อ่ะแล้วก็เลือกรายการสินค้า
เลือกสินค้า สงสารอ่ะ สงสารตัวเอง
จริง ทำยังไงดี
ต้องขอโทษ
ทำยังไงดี
คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เมาส์มีปัญหานิดนึงเนาะ
อ่ะ ใช่ ใครมีเมาส์ขอเปลี่ยนเมาส์ด้วยนะคะ
ทีมงานคะรบกวนเอาเมาส์เมย์ให้หน่อยได้ไหมคะ
ปุ๊บอุ๊ยแจ้งเตือนแล้ว แจ้งเตือนแล้ว
อันนี้เนาะเป็นการคีย์ออเดอร์นะคะซ้ำโดยการเลือกข้อมูล ลูกค้าเดิมขึ้นมาเป็นการค้นหาจากแถบข้อมูลลูกค้าด้านบนนั่นเองเนาะซึ่งการแจ้งเตือนเขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ อืม
โดยจะแสดงชื่อเบอร์โทร
อืม
เลขที่ออเดอร์นะคะ พร้อมกับวันที่สั่งซื้อของออเดอร์ก่อนหน้าที่ซ้ำกันนั่นเอง
ค่ะ
เนาะอันนี้นะคะเป็นกรณีแรก เดี๋ยวเรามาดูกรณีที่2นะคะ กรณีที่2ค่ะในการคีย์ออเดอร์ด้วยตนเองนะ
ค่ะ
ระบุชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆด้วยตนเอง โดยที่ไม่ได้ค้นหาจากข้อมูลลูกค้าเก่าเนาะเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
คลิกเพิ่มคำสั่งซื้อค่ะ
โอเคคลิกเพิ่มคำสั่งซื้อ
แล้วก็
เลือกข้อมูลเนาะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราลองพิมพ์ชื่อเบอร์โทรกรอกเองดีกว่า
กรอกข้อมูล โอเค
คุณลาลานานะคะ
ลาลานา ลาลานาอะค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เนาะเป็นเบอร์ สมมุติว่าอันนี้ไม่รู้แอดมินไม่รู้ว่าอันนี้มันซ้ำนะ
ค่ะ
ฟอร์มไปฟอร์มใส่ไป
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเมาส์นิดนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษด้วยนะคะ โอเค
โอเคดีขึ้นไหม
น้องมาแล้ว
ชีวิต ชีวิตดีขึ้น
อืม
เลื่อนลงมาด้านล่างเดี๋ยวกรอกข้อมูลให้ครบก่อนเนาะ
เลื่อนลงมา ที่อยู่789ตำบลโหเมาส์ไวมาก ดอกไม้ประเวศอ่ะกรุงเทพอืม
ไวเหมือนระบบเราเนาะ
โอเคจากนั้นเบอร์โทรอันนี้เบอร์โทรเดิมเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเบอร์โทรเดิม
แต่เป็นคนละที่อยู่เป็นข้อมูลสั่งคนละที่กันชื่อก็คนละสั่งก็ไม่เหมือนกัน
คนละที่อยู่ ใช่ ชื่อคนละคนค่ะ
โอเค จากนั้นเลือกรายการสินค้า เสร็จปุ๊บกดบันทึก
บันทึก
โอ้
เขาก็แจ้งเตือนให้เหมือนกันเนาะตามที่เมย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าการแจ้งเตือนออเดอร์ซ้ำเนี่ยระบบของเราจะจับจากหมายเลขโทรศัพท์นั่นเองเนาะต่อให้เป็นคนละที่อยู่คนละ
อืม ค่ะ อืม คน
คนชื่อที่อยู่
อืม
ผู้รับคนละคนระบบก็จะยังขึ้นแจ้งเตือนนะคะว่ามีการคีย์คำสั่งซื้อซ้ำนั่นเอง
อ่า ค่ะ
ซึ่งรายละเอียดในการแจ้งเตือนก็คือตามหน้าจอเลยจะมีหมายเลขออเดอร์นะคะชื่อผู้สั่งซื้อเนาะ
ค่ะ อืม
หมายเลขคำสั่งซื้อวันที่สั่งซื้อพร้อมเวลาของออเดอร์ก่อนหน้านะคะที่ซ้ำกับออเดอร์ที่เรากำลังคีย์นี้อยู่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวยังไม่จบ
ยังไม่
ยังไม่จบ
จะไปแล้วนะเนี่ย
แถบด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าเขามีปุ่ม 2 ปุ่มก็คือปุ่มยืนยันกับปุ่มยกเลิก
อืม
ในกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันซ้ำเนาะก็กดยืนยันเพื่อที่จะบันทึกคำสั่งซื้อที่เรากำลังจะคีย์นี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเอ้าเราไม่รู้นี่มีการคีย์ไปแล้วเราไม่ต้องการคีย์ซ้ำก็กดยกเลิกออกไปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ระบบก็จะไม่บันทึกออเดอร์
อืม
นี้ให้นั่นเอง
แต่ถ้าบันทึกก็คือเพิ่มขึ้นมา
ยืนยันได้เลย เขาก็จะบันทึกให้เนาะ
คีย์ออเดอร์สำเร็จนะคะจะเห็นว่า
ก็คือเลือกได้
เป็นเบอร์เดียวกันเลยแต่คนละชื่อคนละที่อยู่
ค่ะ ค่ะคือพอมันแจ้งเตือนขึ้นมาปุ๊บอาจจะติดต่อกลับไปหาลูกค้าก่อนว่า
อืม
ออเดอร์ซ้ำนะคะ อันนี้แบบชื่อที่อยู่ผู้รับคนละที่กันยืนยันการสั่งซื้อไหมเนาะป้องกันการจัดส่งผิดพลาดได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะโอเคอันนี้ฟีเจอร์ที่2 นะคะ
ฟีเจอร์ที่ 2ค่ะ
วอลซ่าค่ะ
ว้าวซ่า แค่2ฟีเจอร์ก็คือเรียกได้ว่าอิ่มละ
ค่ะ
แต่ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังไม่จบวันนี้
อันนี้อีกครึ่งหนึ่งเองนะเนี่ย
ค่ะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอเคอันนี้ครบครึ่งพอดีนะคะก็คือประกาศค่ะ
ค่ะ ประกาศอีกแล้วประกาศทุกวัน
นะ พิมพ์ใบเสนอราคาบนระบบ Gosell ได้แล้วนะคะสำหรับร้านค้าไหนนะคะที่ต้องการพิมพ์ใบเสนอราคาเพื่อส่งไปให้กับลูกค้าก่อนเนาะก็สามารถพิมพ์ได้แล้วบน
ค่ะ อืม
Gosell นะคะ
ค่ะ
เนาะที่เมนูคำสั่งซื้อนะคะ
จ้ะ
ในแท็บรอดำเนินการกำลังดำเนินการและสำเร็จนะคะจะสามารถทำการพิมพ์นะคะในส่วนของใบ
ค่ะ ใบเสนอราคา
เสนอราคา เนาะก็คลิกหน้าคำสั่งซื้อที่ต้องการออกใบเสนอราคาได้เลยเนาะแล้วก็ไปที่เครื่องมือค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พิมพ์เอกสารเนาะแล้วก็เลือกเป็นใบเสนอราคานะคะ
ค่ะ
มีทั้งต้นฉบับแล้วก็สำเนาให้เลือกนะคะพิมพ์ทั้งสองแบบไว้ก็ได้เนาะ ต้นฉบับส่งให้ลูกค้าสำเนาเก็บไว้ก็ได้นะคะเราคลิกเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ คือ
ตรงนี้ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้นะคะข้อมูลของลูกค้าข้อมูลร้านค้านะคะใบเลขที่ใบเสนอราคานะคะวันที่ออกเนาะแล้วก็รายการสินค้าที่เราเสนอให้กับลูกค้าเนาะก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้ทั้งหมดเลยค่าส่งส่วนลดค่าบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้า
ค่ะ
ยืนยันเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
จะปริ้นใบเสร็จใบกำกับก็ได้อีกนะคะ
อืม
แต่
ทำได้ทุกอย่าง
ใช่ทำได้ทุกอย่างเนาะ
ค่ะอ่าใบเสนอราคา
โอเคอันนี้คือในส่วนของใบเสนอราคาเนาะ
จ้ะ
ก็จะรองรับแค่ขนาดกระดาษ A4 เท่านั้นนะคะ
ค่ะอ่ะ
โอเค
ต่อไปไม่รอช้าเราไปดูกันที่เมนูต่อไปที่เราทำการอัปเดตขึ้นมาให้นะคะ
ไม่รอช้า
นั่นก็คือเมนูการจัดซื้อค่ะ ซึ่งเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวานนะ
อืม
เรามีการ train นะคะ
ค่ะ
ระบบกันอยู่แล้วแหละ เมื่อวาน train Inventory ไปหมาดๆ
อืม ค่ะ
มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ สอบถามขึ้นมาว่า น้องคะแล้วจะมีการยืนยันการจัดซื้อเนี่ยโดยแบ่งจำนวนสินค้าได้ไหมไม่รับทั้งหมดได้ไหมเพราะอาจจะมีเสียหายซัพพลายเออร์ส่งมาไม่ครบหรือว่าอะไรต่างๆเนาะโดยจะแบ่งรับเป็นงวดๆอะไรแบบนี้
อืม อ่า อ่า ก็คือสั่งไป100แต่ว่าของไม่ครบมีแค่99เงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่จะแบ่งรับแค่99ได้ไหม
อืม
ซึ่งลูกค้าท่านนั้นถามเมื่อวาน
ค่ะ
วันนี้เราเอาขึ้นระบบไว้แล้วค่ะ <laughs> ไหวปะ
ไวเกิน <laughs> ไวเกิน
ไม่ใช่เรามีแผนนะคะกำลังทำกันอยู่พัฒนากันอยู่แล้วเนาะซึ่งลูกค้าท่านเมื่อวานนะคะที่สอบถามไว้วันนี้ได้ใช้งานแล้วนะคะเข้าไปใช้งานกันได้เลยเนาะ
ค่ะ อืม เนอะต้องบอกว่าตื่นมาปุ๊บได้ใช้งานมาเลย
ที่ ปึ่งได้เลย ไปที่เมนูการจัดซื้อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงค่ะ
โอเค ปุ๊บปั๊บ
Facebook
skill เยอะเลย
วันศุกร์เนาะวันศุกร์มันก็จะคลืนแบบนี้
อ่า
energy ล้นหน่อย
ค่ะ
ค่ะก็คือไปที่เมนูการจัดซื้อนะคะแล้วก็เลือกการจัดซื้อที่เราทำการสร้างเนาะ
อืม
ต้องสร้างการจัดซื้อก่อนนะหลังจากที่สร้างเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในการจัดซื้อได้เลย หลังจากนั้นค่ะคลิกปุ่มยืนยันด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าจำนวนที่เราทำการจัดซื้อเข้ามาเนี่ยเป็น SKU ละ100ชิ้นตามหน้าจอเนาะ
ค่ะ
ซึ่งด้านหลังค่ะในคอลัมน์จำนวนที่ได้รับ
อืม
เขาจะสามารถนะคะให้เลือกได้ว่าต้องการระบุจำนวนที่ต้องการรับเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้อง100ชิ้นตามจำนวนที่เราจัดซื้อก็ได
อืม สามารถ้ปรับลดได้อืม
หรือว่าจะพิมพ์เลยก็ได้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวทดลองเนาะเดี๋ยวเรา เลือกเอาเซรั่มไฮเดรชั่นสัก20 SKU พอ
20ก็คือเพิ่งส่งมา20เองส่งมาหลายล็อตนะคะแต่ว่าสั่งไปรอบเดียวอืมแบ่งแบ่งโอเค
ค่ะ แบ่ง แล้วก็เซรั่มกับครีมกันแดดยังไม่รับละกันเพราะว่ายังส่งมาไม่ถึง
โอเคยังไม่รับ
สินค้าจีนเนาะอาจจะเข้าช้านิดนึงนะคะ
อุ้ย บูบี้เขาปะเนี่ย <laughs> โอเคนะคะเรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันอ่ะ
อุ้ย ไม่ได้มูวี่นะ ยืนยัน ค่ะหลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราแบ่งรับสินค้าบางส่วนแล้วเนี่ยสถานะของการจัดซื้อก็จะถูกดันสถานะไปที่ได้รับบางส่วนหรือว่ามีสถานะได้รับบางส่วนได้เองนะคะซึ่งการจัดซื้อในสถานะนี้นะคะทางร้านค้าจะสามารถดึงการจัดซื้อดังกล่าวขึ้นมาเพื่อยืนยันรับสินค้าเพิ่มเติมได้ด้วยเนาะเดี๋ยวลองคลิกยืนยันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
ค่ะพอคลิกยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตดูว่าจำนวนที่จัดซื้อก็คือ SKU ละ100ชิ้นนะคะจำนวนที่ได้รับแล้วจะเป็นจำนวนที่เรารับไปก่อนหน้าเนาะสังเกตดูที่เซรั่มไฮเดรชั่นตัว
ค่ะ อืม
SKU แรกนะคะเรารับไปแล้ว20ชิ้น
ค่ะ
เนาะตามหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปดูจำนวนที่ได้รับคอลัมน์หลังสุดนะคะอันแรกเลยนะคะเขาจะเหลือ80เพราะว่าเรารับไปแล้ว20แต่อีก2
อืม
SKU ด้านล่างจะยังคงเหลือ100อยู่เพราะเรายังไม่ได้รับเข้าคลังเลยนั่นเอง
อืมค่ะ
เนาะเขาก็จะทำงานในรูปแบบนี้นะจ๊ะสามารถแบ่งรับได้แล้วนะคะสำหรับเมนูการจัดซื้อ
อืม แบ่งรับแบ่งสู้หรือเปล่า โอเค
อ่ะยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะถ้าเกิดว่าสร้างการจัดซื้อได้แล้วมันก็ต้องพิมพ์ใบจัดซื้อได้
ค่ะ อุ้ยนี่คือขอมาเยอะมากนะคะขอมาเยอะมากในส่วนของเอกสารเนาะ
อุ้ย เออใช่ ค่ะ ก็คือปัจจุบันนะคะเมนูการจัดซื้อของเราเนี่ยสามารถพิมพ์เอกสารใบจัดซื้อได้แล้วนะไม่ว่าการจัดซื้อจะอยู่ที่แถบสถานะไหนมีสถานะอะไรนะตั้งแต่เราดำเนินการได้รับบางส่วนสำเร็จหรือว่ายกเลิกทั้งหมดเลย
ค่ะ เราดำเนินการได้รับบางส่วนสำเร็จ
ยกเลิก
และยกเลิกโอเค
อ่ะ ทั้ง4สถานะสามารถพิมพ์ใบจัดซื้อได้ทั้งต้นฉบับแล้วก็สำเนานะคะ
โอเคเขาก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยเนาะ
อืม
โอเค
ว้าวซ่า
เลิศอยู่เลิศอยู
ว้าวซ่ากันไปอีกหนึ่งฟังก์ชัน
่ ใบจัดซื้อเนาะเราก็
ค่ะ
เก็บได้ทั้งในระบบแล้วก็เก็บทั้งเอกสารนะคะ
อืม ใช่พิมพ์ออกมาเก็บไว้ก็ได้
โอเค ต่อมานะคะ
เรียบร้อย ยังไม่หมดอีกเหรอ
จัดซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่หมด <laughs> ค่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดค่ะ ต่อมานะคะจะอยู่ในส่วนของเมนูเครื่องมือนะคะเมนูเครื่องมือเนาะได้มีการเพิ่มนะคะในส่วนของการส่งออกข้อมูลคำสั่งซื้อค่ะสำหรับไฟล์
อืม ค่ะ
Excel นะคะจะมีการเพิ่มคอลัมน์เข้าไปค่ะมีถึง 3-4 คอลัมน์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวในส่วนของคอลัมน์เนาะนะคะก็จะมีในส่วนของส่วนลดร้านค้าส่วนลดแพลตฟอร์มเหรียญแล้วก็ขอใบกำกับภาษี
อืม ค่ะ อืม
นะคะ วิธีการ Export ข้อมูลเนาะก็มาที่เมนูเครื่องมือค่ะแล้วก็คำสั่งซื้อเนาะจากนั้นก็คลิกส่งออกข้อมูลคำสั่งซื้อได้เลย
ค่ะ
คราวนี้ให้ร้านค้าทำการเลือกนะคะข้อมูลที่ต้องการส่งออกเนาะ แล้วก็เลือกได้เลยนะคะมีทั้ง template ระยะเวลาข้อมูลวันที่คำสั่งซื้อช่องทางนะคะวิธีการชำระเงินสถานะคำสั่งซื้อสถานะการชำระเงินสถานะการจะส่งแล้วก็ในส่วนของพนักงานได้เมื่อเราเลือกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะก็คลิกเริ่มส่งออกข้อมูลได้เลย คราวนี้ข้อมูลที่ส่งออกมานะคะเขาก็จะออกประมวลผลออกมาให้ร้านค้าคลิกเข้าไปที่ชื่อไฟล์ก่อนเนาะแล้วก็ทำการคลิกที่ไฟล์ก็จะระบบเนี่ยก็จะทำการบันทึกไฟล์ลงคอมพิวเตอร์ให้นะคะพอบันทึกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไฟล์จะขึ้นมาเป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวจะแชร์หน้าจอไปอีกส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม หน้าตาแบบไหน ค่ะก็คือเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ
ใช่ ขึ้นละ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือตัวอย่างของไฟล์นะคะที่ถูกส่งออกมาเนาะ
อืม
ซึ่งเขาจะแสดงคอลัมน์เพิ่มเข้ามานะคะก็คือส่วนลดร้านค้าส่วนลดแพลตฟอร์มเหรียญนะคะแล้วก็การขอใบกำกับภาษีเนาะข้อมูลในส่วนนี้จะรองรับสำหรับคำสั่งซื้อที่มาจาก
ค่ะ อืม
Marketplace นะคะก็คือสามารถส่งออกข้อมูลได้ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นเนาะก็มีทั้งแบบรายการตรงนี้ให้ดูนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดเป็นคำสั่งซื้อทั่วไปไม่มีนะคะ
ไม่มี
เหรียญการใช้เหรียญส่วนลดแพลตฟ่
ใช
อร์มไม่มีเนาะก็คือสำหรับ Shopee Lazada TikTok แล้วก็ Line Shopping ใช่เขาก็จะมีโค้ดต่างๆเนาะ
เขาจะมีโค้ดเยอะเนาะส่วนลดอีกอะไรต่างๆนานา
ระบบเราก็สามารถ Export ข้อมูลออกมาให้ครบถ้วนนะคะ
ค่ะ อืม เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันนะคะต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือที่เมนูผู้ใช้งานนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ เราเนี่ยได้ทำการเพิ่มนะคะเพิ่มสิทธิ์เนาะ
อืม
มอบหมายพนักงานเนี่ยให้กับสิทธิ์ที่ทางร้านค้าเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็สิทธิ์เซลล์เนาะจากแต่ก่อนเนี่ยคนที่สามารถมอบหมายนะคะพนักงานหรือว่ามอบคำสั่งซื้อเนี่ยให้กับแอดมินท่านอื่นๆได้เนี่ยจะมีแค่
ค่ะ
owner กับแอดมินเท่านั้นนะคะที่จะสามารถเลือกคำสั่งซื้อเนี่ยให้เป็นของพนักงานท่านอื่นได้นะแต่ปัจจุบันค่ะสามารถทำการ
ค่ะ อืม
ทำได้แล้วเนาะสำหรับสิทธิ์เซลล์กับสิทธิ์อื่นๆที่ทางร้านค้าสร้างขึ้นมาเอง
อืม ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปที่เมนูสิทธิ์การใช้งานค่ะแล้วก็สมมุติเป็นสิทธิ์สร้างเองนะ
สิทธิ์สร้างเองอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ที่
ค่ะ
น้องเกดคนนี้สร้างเองเนาะก็จะมีสิทธิ์แอดมินที่ทำการ
create
create เนาะ
เพราะว่ามีหลายร้านนะคะที่เซลล์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ขายเนาะอยู่ในช่องแชทแล้วก็จะมีแอดมินนะคะเป็นคนคีย์ออเดอร์เนาะซึ่งหลายร้านส่วนใหญ่เลยแหละทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้เซลล์เนี่ย
อืม ที่ write key order ใช่ ค่ะใช่ โฟกัสกับการขายเนาะ
โฟกัส ใช่ปั๊มยอดขายไปขายไปไม่ต้องคีย์นะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คีย์ให้พอเจ้าหน้าที่คีย์เนี่ยก็สามารถมอบหมายงานนั้นให้กับเซลล์ท่านนั้นที่ขายได้ด้วย
อืม ค่ะ อ่ะ
เนาะซึ่งการตั้งค่าสิทธิ์นะคะจะอยู่ในส่วนของการจัดการคำสั่งซื้อค่ะจะเห็นว่ามีช่องนะคะมอบหมายพนักงานมอบหมายให้พนักงานขึ้นมาให้
ตรงนี้ ค่ะ
ถ้าต้องการให้สิทธิ์นั้นนะคะมอบหมายออเดอร์ให้กับท่านอื่นได้ก็เลือกติ๊กได้เลย
อืม ก็คือจะเป็นในส่วนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใช้สิทธิ์ของ
ค่ะ
แอดมิน create เนาะ
เมื่อสักครู่นี้เนาะ
เมื่อสักครู่นี้แล้วติ๊กเลือกเนาะเขาก็จะสามารถทำการเลือกพนักงานคนนี้ได้อย่างเช่นเขาคีย์ออเดอร์ไปแล้วแต่ว่าออเดอร์เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เซลล์ที่เป็น
มิก้า
คิม
คิมอ่ะ
คิมเป็นคนขายใช่
เซลล์คิมเป็นคนขายได้
ก็เลือกพนักงานขายได้นะคะคราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำการเลือกสิทธิ์นั้น
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้มีการกำหนดให้มอบหมายให้พนักงานเนาะ
ค่ะเอาออก
ใช่เอาออก
เขาก็จะเลือกไม่ได้
เขาก็จะไม่มีสิทธิ์
จะไม่มีแท็บนี้เลย
ใช่เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ในส่วนนี้นะ
ค่ะ พนักงานขายตรงนี้ก็จะ default เป็นคนที่ key order
ใช่ ของ user เขาเองใช่ค่ะ
ก็จะแตกต่างกัน ค่ะประมาณนี้นะคะ ครบถ้วนทุกฟังก์ชันทั้ง 6ฟังก์ชัน5 ฟังก์ชันพร้อมกับ1ฟีเจอร์ใหม่ใหญ่ๆจุกๆกันไปเลยทีเดียวนะเป็นออเดอร์ไม่ใช่ออเดอร์
อืม ค่ะ เป็นฟีเจอร์
เป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนรอกันมาเนิ่นนานเหลือเกินนะคะ
ใช่ นะคะร้านค้าเนาะที่ใช้งานระบบ
ค่ะ
Goship Gosell ค่ะ เราจะมีกินมีใช้นะคะแล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
แน่นอน เป็นประจำทุกๆเดือนนะคะเดือนละ 2ครั้งด้วยบางที3ครั้งก็มีนะบางรอบ
อืม ค่ะ ใช่ รอบนี้รอบที่3แล้วนะเอ้ยที่2
ค่ะ 2 ยังเพิ่งจะครึ่งเดือน2รอบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตฟีเจอร์ประจำเดือนสิงหาคมของเรา
เดือนที่แล้ว 3ครั้งใช่ ค่ะ
สำหรับท่านใดเนี่ยที่เข้ามาไม่ทันตอนต้นคลิปนะคะตอนต้นไลฟ์เดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังกันดีกว่าว่าวันนี้เรามีฟีเจอร์อะไรมาอัปเดตให้ฟังนะคะฟีเจอร์แรกจ้ะ
ค่ะ ฟีเจอร์แรกนะคะ ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่เนาะ
ค่ะ
ก็คือ Category นะคะ ร้านค้าสามารถจัดระเบียบหมวดหมู่สินค้าบนระบบ Gosell ได้แล้วนะคะ ซึ่งร้านค้าสามารถทำการสร้างหมวดหมู่หลัก แล้วก็สร้างหมวดหมู่ย่อยนะคะ ได้ถึง 5 เลเวลด้วยกันนะคะ บนระบบ
ค่ะ
Gosell ค่ะ
ฟังก์ชันที่2ค่ะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีการคีย์ออเดอร์ซ้ำนะคะโดยสามารถกำหนดระยะเวลาของคำสั่งซื้อได้ด้วยว่าต้องการให้แจ้งเตือน1วัน7วันหรือว่า15วันนะคะ
ค่ะ ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ประกาศค่ะ สามารถพิมพ์ใบเสนอราคาบนระบบ Gosell ได้แล้วนะคะ ก็คือสำหรับร้านค้าไหนเนาะที่ต้องการพิมพ์ใบเสนอราคาส่งให้กับลูกค้านะคะ
ค่ะ
ก็สามารถพิมพ์บนระบบ Gosell ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่เมนูคำสั่งซื้อแถบ3แถบสถานะด้วยกันนะคะ
ค่ะ
รอดำเนินการกำลังดำเนินการสำเร็จนะคะ
ค่ะต่อไปค่ะที่เมนูการจัดซื้อนะคะสามารถยืนยันนะคะการแบ่งรับสินค้าได้นะคะไม่จำเป็นต้องยืนยันรับทั้งหมดของการจัดซื้อเนาะแล้วก็ที่สำคัญสามารถพิมพ์เอกสารใบจัดซื้อได้แล้วนะคะไม่ว่าสถานะการจัดซื้อจะอยู่ที่สถานะไหนสามารถพิมพ์ใบจัดซื้อได้ทุกสถานะเลยทั้งต้นฉบับแล้วก็สำเนานะคะ
ค่ะ แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปนะคะ ที่เมนูเครื่องมือค่ะ ส่งออกข้อมูลคำสั่งซื้อนะคะ ได้เพิ่มคอลัมน์ส่วนลดสินค้านะคะ
ค่ะ
ส่วนลดแพลตฟอร์ม เหรียญ และขอใบกำกับภาษีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคอลัมน์ตรงนี้นะคะ จะแสดงขึ้นก็ต่อเมื่อคำสั่งซื้อนั้นเป็นของ Marketplace นะคะ ก็คือมาจาก
ค่ะ
4 ช่องทางเนาะ Shopee Lazada TikTok แล้วก็ LINE Shopping ค่ะ
ค่ะต่อไปเนาะเราได้เพิ่มสิทธิ์มอบหมายพนักงานนะคะให้กับสิทธิ์เซลล์ที่เป็นค่าเริ่มต้นนะคะแล้วก็สำหรับสิทธิ์ที่สร้างเองนะคะก็สามารถเลือกให้สิทธิ์นั้นมอบหมายพนักงานให้ได้เช่นเดียวกันนั่นเองค่ะครบถ้วนทั้ง6ฟังก์ชันเด็ดๆของเราในวันนี้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ สุดยอด
หายใจไม่ทัน
หายใจไม่ทันเพราะเยอะมากนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่ทุกคนรอคอยเนาะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะช่วยการทำงานของร้านค้าได้มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครบแล้ว
ครบแล้ว ครบถ้วนแล้วนะคะโอเค
ครบถ้วน
สำหรับร้านค้าไหนนะคะ ที่เพิ่งมีฟีเจอร์ใหม่เนาะแล้วต้องการเข้าร่วมการ
ค่ะ
train การสอนใช้งานเนาะ ก็สามารถเข้า ลงทะเบียนได้นะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เรามีเกือบทุกวันเลยนะคะ
ค่ะ
วันจันทร์นะคะ ก็จะมีการสอนใช้งานตั้งค่าระบบภาพรวมระบบ Goship Gosell ของเรานะคะ ว่ามีฟังก์ชันหรือว่า มีฟีเจอร์อะไรบ้างนะคะ สำหรับวันอังคารสำหรับสายยิง ad นะคะ สาย Marketing ใช่ค่ะ
sale page ยิง ad
sales page นะคะ มีการสอนสร้าง
ค่ะ
sales page เทคนิคการติดพิกเซลนะคะ รองรับ conversion ด้วยนะคะสนใจสามารถลงทะเบียนได้นะคะบนหน้าจอ
ค่ะ
s i Gosell เลยเนาะ
ค่ะ วันพุธ
แล้วก็วันพุธค่ะมีการสอนใช้งานการทำ
ค่ะ
crm Upsell แล้วก็การนำข้อมูลลูกค้าที่มาจาก Marketplace มาทำ CRM นะคะ
ค่ะวันพฤหัสนะคะก็จะเป็นการ train นะคะ Inventory แล้วก็คลังสินค้าพร้อมกับเชื่อมต่อสต็อกนะคะทุกๆแพลตฟอร์มนะคะเพื่อจัดการได้ในระบบ
ค่ะ
Gosell ค่ะส่วนวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีการสอนใช้งานเหมือนกับวันจันทร์เลยนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำระบบเนาะ setting ระบบสำหรับร้านค้าที่เพิ่งเข้ามาใช้งานบนระบบใหม่นะคะ
ค่ะ อืม อืม ต้อง ค่ะ
บอกว่าจับมือทำตั้งแต่ basic ยันขั้น advance เลยนะคะ
ใช่ ก็คืออยากรู้ฟังก์ชันไหนสอบถามได้เลยนะคะหรือว่าต้องการเรียนรู้ฟังก์ชันไหนๆโดยเฉพาะก็เลือกลงทะเบียนตามวัน
ค่ะ ใช
ที่ต้องการได้เลยเนาะ
่